หลายครั้งแล้วนะรอบที่แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละของเขา
ของเรา
ของเขา
ของเรา
โอ้โห ไม่มีใครใส่ใจหนูงอนแล้ว
อะไรนะงอนเหรอ
โอ้
งอนค่ะ
คิดว่าจะง้อเหรอ งอนให้งอนไป งอนให้งอนไป
เอ้ย
เราหัวผู้ชายดีกว่า เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับผม
ทำไมต้องมองต่ำอ่ะคุณพี่
อะไรนะ
มองต่ำ
มองว่าเมื่อกี้เขาจับมือกับยายา
อ๋อ ตกใจหมดเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแฟนๆผู้ถือหุ้นปตท.ทุกคนเลยนะครับที่น่ารักนะครับเพราะว่า
ครับครับ
เมื่อกี้นี้ ที่โดดไปช็อตสุดท้าย อยากพูดคำเดียวสั้นๆว่า
จุก
จุก หายใจยังขัดอยู่เลยตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับก็หวังว่าพวกเราจะมอบความสุขนะครับแล้วก็เสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับทุกคนได้
ครับ
นะครับปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะฮะ
ถูกต้อง
ก็ขอให้ทุกท่านเอารักปตท.อย่างนี้ตลอดไป
โอ้ เราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านด้วยนะครับน้องยาย่านะครับน้องณเดชน์แล้วก็ส่วน
ครับผม ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะเป็นหลายคนเหลือเกินพี่โก้
อีแพ อีแพก็ได้
อีแพงอีแพง
พี่โก้ด้วยขอบคุณมากๆที่มาช่วยสร้างสีสันนะครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะ
พี่โก้มีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
ก็ เล่นคู่กับณเดชน์เรื่องธรณีนี้ใครครอง
ดารุณีเหรอดารุณี
อะ
เป็นดารุณี
บ้า บ้าเหรอ ในเรื่องชื่ออะไรนะ
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์
อาทิตย์
ไปดูย้อนหลัง
เป็น
ต้องไปดูย้อนหลัง ไปดูไปเจอเสมาก็ให้ เสมามันจบไปแล้วนะใครเมื่อคืนใครดูบ้างครับ
โอ้
นี่
มี
เห็นไหมแฟนคลับเยอะแยะเลยนะครับน่ารักมากละครเรื่องนี้นะขอให้ติดตามด้วย
เอาจริงๆพี่โก้มีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับ
ตอนนี้พี่ก็มีผลงาน รายงานข่าว ตอนเช้าๆนะครับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับกับพี่สรยุทธ์ทุกวันพุธนะครับแล้วก็มีทูไนท์โชว์คุณต้องดูเพราะคุณไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขา
เช้านี้ ครับ ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณมาก
ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้แบบว่ามีโอกาสมาร้องเพลงมามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้หวังว่าอยากให้ทุกคนเก็บเป็นความทรงจำเนาะกับภาพที่แบบว่าเราสนุกเฮฮากันวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
น้องยายา
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ หวังว่าวันนี้มีความสุขไปกับเราทั้งสี่คนนะคะ ก็
อันนี้ไม่ใช่คนเหรอฮะยะ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะหนูลืมรวมตัวเอง
ประเด็นคือทั้งสามเนี่ยระหว่างพี่โก้กับออฟน้องจะเลือกใคร
หนูลืมนับตัวเองค่ะลืมนับตัวเองลืมนับตัวเอง
ไม่ ยาย่าพี่ขอตัดสินใจให้ยาย่านิดนึง
ทำไม
ทำไมเธอต้องยืนตรงนี้ตลอดเวลาเธอต้องไปยืนตรงนู้นนะอ๋อ
แล้วทำไมพี่โก้ต้องยืนตรงฝั่งนั้นน่ะ
พี่ยืนตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วอะ ช่วยไม่ได้อ๋อพี่ยืนข้างเลยตั้งแต่แรกอ๋อต้องยืนตรงนู้นเหมาะสม
เออก็ได้
นี่จริงๆเรามาด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราใส่สีค่ะ
ก็ได้ จริงๆพี่ไม่ได้อยากจะมากับยาย่าเลยนะ จริงๆพี่อยากจะมากับณเดชน์มากกว่า
แป๊บนึงนะคะ งั้น นี่จัดให้เลยค่ะ
เธออยู่ที่เดิมไป
โอเคถึงแม้ว่าความสวยเราจะใกล้เคียงกันก็โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะผมขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ยอมครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ออ
เอาล่ะตอนนี้เรามาสนุกกันต่อดีกว่าขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเรานะครับทั้งสามท่านเนี่ยน่ารักมากๆอะไรล่ะ
คือจะบอกอีกอย่างหนึ่ง
เรือ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปเป็นลงในคนดู
จริงเหรอ
จริงเพราะว่า อย่าลุกไปไหนนะ
ทำไม
เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่ เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่
อะไรคือเดี๋ยวพวกเดี๋ยวโผล่ ต้องติดตามดูหลังจากคอนเสิร์ตช่วงออฟนะครับผม เอาล่ะตอนนี้เรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่า